นี่ทุกคนท่านี้คือท่า ท่าขาติดเราหาย เขาบอกว่าท่าขาติดเราหายครับลองดูนะทุกคน เอา <laughs> มีศิวลึงด้วยนี่ความอุดมสมบูรณ์ทุกคนนะ บูชาบูชาศิวลึงแล้วจะมีความอุดมสมบูรณ์เอาไปต่อทุกคน นี่ท่านี้ไม่รู้ท่าอะไร สุดยอดนะทุกคน นี่ทุกคน ท่าดัดตนนี่ นี่คือท่านี้นะทุกคน ไหน ท่าดัดตนเหมือนกันครับแก้ตะคริวนะแก้ลมตะคริวนี่ท่านี้นะนี่ ขึ้นข้างบนไปหน่อยนี่ท่าอะไร ท่า เสียดข้างนี่ท่านี้เอาไปต่อ นี่ ท่าอ่อนช้อย ท่าอะไรนี่เราเจอไม่รู้ท่าที่หนึ่งต้องอยู่แถวๆนี้แน่นอนนี่คือท่าที่สอง ท่าเอว แล้วก็ท่าขา ขาดัดขานะครับนี่ เดี๋ยวเราดูท่าที่หนึ่งที่อยู่ตรงไหนทุกคน นี่ดูต่อ แต่ท่านี้ท่าลมในอกนะแก้ลมในอกยังหาท่าที่หนึ่งไม่เจอ นี่ท่าลมในอกนะ ทุกคนเราเจอท่าเราเจอเสียนแปลกแล้วฮะ มีกี่หน้าเนี่ย ท่าที่ห้าสิบนะแก้ อะไรเนี่ยปัดคอ ลมในบั้นเอวนี่คือท่านี้นะแต่ว่าเขามีหลายหน้านะทุกคน เดี๋ยวดูฝั่งนั้นก่อน ทุกคนเขามีทั้งหมดห้าหน้า นะนี่ นะ เรายังตามหาท่าที่หนึ่งไม่เจอนะ แก้ลมในซวงนี่คือท่านี้แก้ลมในซวง นี่ ท่านอนเหยียดลาดเรา เขาชื่อท่าอะไรเดี๋ยวไปดูสิ การดัดแก้โรคในอกนะทุกคนนี่ แก้ ดัดยืดนะดัดยืดเลยยืดนะทุกคน